สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาชมความงามของกุหลาบหิน ไม้อวบน้ำที่สวยงามมากค่ะ กระถางนี้รับแดดเต็มวัน ให้สีออกสีโทนส้มอ่อนๆ แต่ก็เต็มกระถางเลยนะคะ เพื่อนที่ไปตีปิงปองด้วยกัน ลุนีมาเที่ยวบ้านเพื่อนก็เลยทำคลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ กุหลาบหินสายพันธุ์ ชื่อของเขาเก็บโตเพนทรัม การตั้งชื่ออันนี้คือชื่อดั้งเดิมของเขานะคะ บ้านเราก็น่าจะมีแต่ว่าลุนียังหาไม่เจอ การตั้งชื่อก็อยู่ที่แต่ละท้องถิ่น แต่ว่าเขาเป็นกุหลาบหินเป็นไม้อวบน้ำที่นิยมเลี้ยงปลูกเลี้ยงทั่วไปแล้วก็เป็นไม้ประดับมงคล ที่เชื่อเขาเพื่อนก็เชื่อนะคะเพื่อนๆคะอยู่ที่นี่นะคะที่วลองกอง เมืองวลองกองอยู่ห่างจากซิดนีย์ประมาณ100 กิโลเมตร สวยงามสมชื่อกุหลาบหินเลยนะคะ กุหลาบหินมีมากกว่า100 สายพันธุ์นะคะเพื่อนๆคะบางครั้งจำแนกแทบไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไรบ้าง เพื่อนก็ปลูกกำลังนึกชื่อต้นโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนก็ออกดอกเป็นกระจุกเต็มเลยนะคะเขาบอกว่าไม่ค่อยได้รดน้ำโดยธรรมชาติแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ ก็สวยงามช่วงนี้ยังเป็นหน้าหนาวของที่นี่อยู่นะคะรัฐนิวเซาท์เวลส์ยังเป็นหน้าหนาวอยู่ยังวันที่ถ่ายทำอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 13-14 องศาหนาวมากค่ะ แต่ว่าแดดก็ส่องตลอดวันเลยนะคะ อุณหภูมิเย็นหนาวเย็นก็จริงแต่ว่ามีแดด แต่ก็ไม่ร้อน กุหลาบหินพออายุมาก ก็จะ แตก ต้นใหม่ต้นเล็กๆตามออกมาตามซอกใบนะคะ แล้วก็ ขยายพันธุ์ง่ายๆ สังเกตดูเขาแตกต้นอ่อนต้นใหม่ที่โคนต้นของเขาเต็มเลยนะคะแล้วก็ตามซอกใบ หรือเพียงแค่ ใบของเขาร่วงหล่นลงไป ถ้าได้อุณหภูมิที่พอเหมาะความชื้นที่พอเพียงเขาก็จะแทงรากแล้วก็งอกต้นใหม่ต้นเล็กๆออกมา หรือจะตัดที่เห็นเป็นช่อเป็นใบเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปปักชำใหม่ ก็ติดเหมือนกันนะคะแต่ว่าปัญหาของเขาถ้าเขาได้รับความชื้นมากเกินไป เขาก็จะขึ้นรา แต่ว่าการขยายพันธุ์ของเขาง่ายมากๆ ที่กำลังเป็นดอกถ้าเขาติดเมล็ดแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดรุ่นนี้ก็จะ ทำคลิปมาอัปเดตให้ได้ชมอีกนะคะเพราะว่ากระถางนี้เพื่อนยกให้เลยค่ะ เขาปลูกมา 3-4 ปีแล้วค่ะ เขาก็งามตามธรรมชาติของเขาได้นะคะเพื่อนๆคะเพื่อนบอกว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยให้ปุ๋ยเลยได้แต่รดน้ำ ดินก็ดินเดิม เขามีความงามสายพันธุ์นี้นะคะมีเสน่ห์ตรงที่ ใบของเขาใช้คล้ายกลีบกุหลาบ ในส่วนที่ โดนแดดเต็มๆก็จะออกสีส้ม ส่วนที่แทงขึ้นมาใหม่ก็ยังสีเขียวอยู่แต่พอได้รับแดดสักพักก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ กุหลาบหินเป็นไม้อวบน้ำที่ ไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะคะดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินระบายน้ำดี ถ้าน้ำขังเขาก็จะมีปัญหาเรื่อง เชื้อราเรื่องโรครากเน่ามา ทำให้เขาเน่าตาย แต่ถ้าดินระบายน้ำได้ดีเขาก็จะ งาม ถ้าช่วงที่เขาสามารถติดเมล็ดที่เขากำลังเป็นดอกนะคะเพื่อนๆคะ จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดของเขาเป็นแบบไหนสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ